ในด้านประวัติการศึกษาค่ะ ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ2จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในด้านประวัติการรับราชการนะคะ ท่านเคยดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยเลขานุการกอบต.จังหวัดนราธิวาส ผู้อำนวยการโครงการฝึกอบรม ส่วนบริหารงานฝึกอบรม จากสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการกลาง การเทียบโอนการดำรงตำแหน่ง ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการกลางข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่นกกลาง สังกัดส่วนมาตรฐานทั่วไป การบริหารงานบุคคลท้องถิ่น สำนักพัฒนาระบบการบริหารงานบุคคลท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และเพื่อให้เป็นลำดับต่อเนื่องนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติต้อนรับอาจารย์บรรลือศักดิ์สุนทรค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน วันนี้ ผมมาบรรยาย เจตนารมณ์เพื่อสร้างความเข้าใจ ให้กับท่านเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการเข้าสู่ระบบแท่งณวันนี้ หากท่านมีความกังวลว่าในวันที่1 มกราคม 58เนี่ยเอ๊ะพอเปลี่ยนเป็นแท่งแล้ว เราจะต้องดำเนินการอะไรบ้าง เอ๊ะตำแหน่งเราต้องเปลี่ยนไหม บัญชีเงินเดือนเราต้องเปลี่ยนไหม ประเภทตำแหน่งต้องเปลี่ยนไหมนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะความชัดเจน ว่าเป็นยังไง เรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงานบุคคล <coughs> ซึ่งมีปัญหาที่สตง.ทักท้วงมาหลายเรื่อง ทางกกลางเองมีแนวทางยังไง ในการแก้ไขปัญหาในการโต้แย้งกับสตง.เรื่องของปัญหา 40% ที่พวกเราต้องเตรียมความพร้อม หลายที่ณเวลานี้ที่เกินแล้ว และที่กำลังจะเกิน หรือที่กำลังจะถึง 40 ซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อการบริหารงานบุคคลแน่นอนนะครับ ว่าเราจะต้องถูกแช่แข็งแน่นอนถ้าเกิน 40 หรือ 40 พอดีนะฮะ อีกหลายๆเรื่องในวันนี้ที่เรามาทำความเข้าใจกัน เรื่องแรกในวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวกับงานบุคคลนะครับ ที่พี่สตง.เราไปตรวจมาแล้วก็ท้วงนะครับนะฮะเราต้องเรียกพี่นะครับณเวลานี้ แต่พี่จะเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ข้อทักท้วงสตง.นะครับก็มีอยู่4เรื่องที่บอกว่าไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบที่กำหนดให้จ่ายได้ นะครับหรือไปตรวจสอบแล้วมีปัญหา ก็ทักท้วงมาก็ประกอบไปด้วยเรื่องของโบนัสนะครับเงินรางวัลประจำปี เรื่องของ Early Retire เรื่องของประกันสังคม เรื่องของทุนการศึกษา และล่าสุดก็เรื่องของเงินประจำตำแหน่ง นะครับเงินประจำตำแหน่งที่มีปัญหารู้สึกขอนแก่นเยอะสุดนะ ฮะ 4-5 เรื่องนี้นะครับที่สง.ทักท้วง เรามาพูดถึงเรื่องแรกก่อนนั่นคือเรื่องของโบนัสนะครับโบนัสคือเงินรางวัลประจำปีที่พวกเรากกลางได้กำหนดเป็นหลักเกณฑ์ออกมาเป็นประกาศนะครับให้พวกเรามีเรื่องของเงินประจำรางวัลประจำปีซึ่งได้จากการปฏิบัติหน้าที่ที่ประเมินแล้วเรามีมาตรฐานมีประสิทธิภาพประสิทธิผล นะครับ ต้องขออธิบายว่าเรื่องของการเบิกจ่ายเงิน นะครับของทางราชการเนี่ย มีอยู่2หลักใหญ่ๆหลักแรกคือต้องมีหมวดรายจ่ายที่กฎหมายระเบียบกำหนด หลักที่2คือ ต้องมีระเบียบการเบิกจ่ายตามหมวดรายจ่ายนั้น เรื่องของโบนัส เรื่องนี้กฎหมายนะครับคือพรบระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเนี่ย ปี 42 ได้ให้อำนาจกท.ในเรื่องประโยชน์ตอบแทนอื่นได้ให้อำนาจกกลางในเรื่องการกำหนดแนวทางหลักเกณฑ์การปฏิบัติ ซึ่งเรื่องโบนัสนี่กกลางก็ได้ประกาศมาตั้งนานแล้วเป็นหลักเกณฑ์ที่ปฏิบัติมาตั้งนานแล้วซึ่งที่เราปฏิบัติคือตามว25 ปี 49 แสดงว่าเรามีหมวดรายจ่ายที่กฎหมายกำหนด เพราะองค์กรผู้ออกก็มีอำนาจตามพรบ ออกมาในรูปของประกาศหลักเกณฑ์ประกาศหลักเกณฑ์นั้นมีฐานะเป็นกฎกฎก็มีผลบังคับใช้เป็นการทั่วไปเพราะฉะนั้น การกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องของโบนัสจึงชอบด้วยกฎหมายมาตั้งแต่ต้น ปัญหามันคือว่า เมื่อมีหมวดรายจ่ายก็ต้องมีระเบียบการเบิกจ่ายมารองรับหมวดรายจ่ายนั้น ที่เราใช้กันอยู่ที่มีปัญหาคือว่าเราไปใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินเบิกจ่ายเงินปี 47 มาจ่ายโบนัส จนสตง.เขาตรวจสอบและทักท้วงว่าใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็เขาก็ทักมาที่กกลางเขาก็ทักมาที่กระทรวงมหาดไทย เพื่อให้เราได้พิจารณาดูว่ามันใช้ได้หรือได้ไม่ได้เราก็บอกว่าใช้ได้ แต่เมื่อมีความขัดแย้งกันความเห็นไม่ตรงกันระหว่างสองหน่วยเนี่ยก็ต้องถามความเห็นของผู้ชำนาญการก็คือกฤษฎีกา เราก็เลยว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาไม่ให้เกิดความเสียหาย ก็มีหนังสือสั่งชะลอจ่ายโบนัส ในปี 55 ใช่ไหมปลายปีนะครับหนังสือวันที่ 30 พฤศจิกายน 55 ชะลอตัวนั้นนะครับคือชะลอการเบิกจ่ายเงิน ไม่ใช่ชะลอการประเมิน บางจังหวัดบางกอก็ไปเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า เป็นการชะลอทุกกระบวนการตั้งแต่การประเมินและการจ่ายเงินนะครับไม่ใช่นะครับประเมินก็ประเมินปกติเพราะหลักเกณฑ์มันชอบโดยกฎหมายอยู่แล้ว แต่เรื่องของการเบิกจ่ายก็ชะลอก่อนจนกว่ากฤษฎีกาจะให้ความเห็น กฤษฎีกาก็ให้ความเห็นที่ชัดเจนเมื่อต้นปี 56 คือมกราคม 56 ต้นเดือน ก็ให้ความเห็นว่า หลักเกณฑ์ที่กกลางกำหนดนี่มันชอบอยู่แล้ว แต่ระเบียบการเบิกจ่ายเงินที่เอาระเบียบกระทรวงมหาดไทยปี 47 มาใช้ มันใช้ไม่ได้ แต่ก็มีแนวทางแก้ไขปัญหาคือก็ให้มหาดไทยนั่นแหละไปร่างหลักเกณฑ์ระเบียบการเบิกจ่ายโบนัสขึ้นมาเป็นการเฉพาะ ส่วนจะให้มีผลย้อนหลังหรือไม่ก็แล้วแต่มหาดไทยพิจารณา มหาดไทยก็ต้องส่งเจ้าของเรื่องที่ผู้เป็นเจ้าของยกร่างเนี่ยก็คือสำนักคลังท้องถิ่น ก็พิจารณาแล้วถ้าเกิดไม่ย้อนหลังเนี่ย มันจะเกิดผลกระทบแต่ข้าราชการท้องถิ่นจำนวนมากเป็นแสนคนใช่ไหมที่เบิกจ่ายโบนัสไปแล้ว จะต้องถูกดำเนินการจะต้องถูกอะไรทั้งที่พวกเขาเหล่านั้นพวกเรานี่แหละ ปฏิบัติโดยสุจริต มีความเชื่อโดยสุจริตว่าสิ่งที่เบิกจ่ายตามระเบียบปี 47 สิ่งที่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์มันชอบโดยกฎหมาย ถือว่ามันถูกต้องต้องปฏิบัติตาม แต่ปรากฏว่าตัวระเบียบเบิกจ่ายมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องได้รับความคุ้มครอง พอมาดูนะครับระเบียบกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ร่างเสร็จตั้งแต่ มกราคม 56 แล้วครับ นะฮะ แต่เนื่องจากในยุคนั้น เป็นยุคของกีฬาสี นั่นก็คือถ้าสีข้างนี้ ทำอะไรลงไปแล้วจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นมีโอกาสจะผิดพลาดสูง ผู้มีอำนาจลงนามก็ พยายามที่จะศึกษาข้อกฎหมายให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านั้น ศึกษาไปศึกษามาเป็นปีข้ามปีก็ประมาณ เพิ่งจะมาลงนามตอนพฤษภา 57 ทำให้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยเนี่ยที่ว่าด้วยการจ่ายโบนัสเนี่ย มีผลในวันที่ 17 พฤษภา 57 เพราะฉะนั้นเราจึงครบองค์ประกอบ ในเรื่องของโบนัสทั้งสองหลักคือหลักแรกมีหมวดรายจ่ายเราก็มีมาแต่ต้น หลักที่สองมีระเบียบการเบิกจ่ายรองรับหมวดรายจ่ายนั้นเราก็เพิ่งมีเมื่อ 17 พฤษภา 57 ปัญหาคือว่าหนังสือที่เราสั่งชะลอจ่ายก็ยังไม่ได้ยกเลิกและมันก็ข้ามปีงบประมาณ นะครับวันนี้มันจึงมีปัญหาในทางปฏิบัติอยู่เอามาดูระเบียบก่อน ที่เบิกจ่ายโบนัสเนี่ย ข้อ7ก่อนนะครับ ข้อ7นี่ก็คือว่าท้องถิ่นใดที่เบิกจ่ายเงินโบนัสไปแล้ว นะครับก่อนที่ระเบียบนี้ใช้บังคับตามหนังสือสั่งการตามมติก นะครับที่เราเชื่อโดยสุจริตว่าถูกต้องเนี่ย ได้รับความคุ้มครองไม่ต้องโดนดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับนั่นคือการนิรโทษกรรมว่า นะครับใช้ภาษาทันสมัยหน่อย เพราะฉะนั้นข้อ7นี่มีไว้เพื่อการนี้แหละครับเพื่อการคุ้มครองย้อนหลังของคนที่หรือองค์กรที่เบิกจ่ายโบนัสไปแล้วก่อนที่ระเบียบนี้จะใช้บังคับ จึงไม่ต้องถูกดำเนินการเพราะท่านกระทำผิดโดยสุจริต นะครับ